2 4 6 8 10 12ใบขาดหนึ่งใบ
11ไม่ใช่เหรอ ขาดใบหนึ่ง
เออเออเออเราได้ตัว
แล้วต่อมา
ต้องดูดต้องดูด
เดียว
รับ 800
ต้องดูดหนึ่งคนต้องดูดหนึ่งรอบ
26 30ไปงาน
ลดพลังเป็น7,000
30
เออ
เข้าไหมครับก็เข้าเลยดิ
ยังไม่เข้าอันนี้6ผ่านเลย
อ่ะคิดเยอะ 3 2ไป
บล็อกเกอร์จะเป็นสีส้ม
30 คิดเยอะ 32ไป
สีส้ม อ๋อ
ขอ25เนี่ย
เอา25
มันมีส้ม
30,000ไม่ต้องเข้า
บล็อกเกอร์กับส้มบล็อกอะ
อร่อยปลาสด
อร่อยอยู่
34เข้าโซจั่ว
สองใบไอ้สามใบจั่วสองทิ้งหนึ่ง
ได้ทำมาครับใส่โซมา
ใช่ป่าวะ
อืม
จั่วสองทิ้งหนึ่ง
ได้
ไม่ทิ้งนี่
จะเข้า
เรียบร้อย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
มาเหรอ
ทิ้ง
สปุกิ
ไม่รู้อะไม่แน่ใจ
ถ้าไล่ในเมนไม่ทิ้ง
เผื่อมาได้
แต่ถ้าไล่ในคอมพิวเตอร์ก็
ไม่น่าใบนี้ไม่ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งเลย
ใช่ใบนี้จั่วฟรี ใช่ป่ะพี่โบ๊ท
ถอยหน้าเฟลแล้วไม่ได้เรา
พี่โบ๊ทครับไอ้กินข้าวเทคล่าง
อะไร เออจบฟรีจบฟรี
กับเทคบนอ่ะไม่ต้องทิ้งมือใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กลับไหม
เออ
เอาหายไปไหน
อยู่เข้าโซไปแล้วจั่วสอง
รู้ได้ตัวเดียวละสิ
ใช่รู้ตัวเดียว
เออเออเออ
เฮ้ยเอาบัตรจ้าคอเจ็ดออกมาซะ
ตัวไหนตี
โอ้ เหี้ย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ เฮ้ย
เท่าไหร่
สาม
7,000แล้วไป
เอาใบเมื่อกี้ขึ้นมา
เจ็ด เอาเจ็ด
รับ
อะไรอ่ะขอ 30,000ให้60,000เลยเหรอ
ลงแบบไปหนึ่ง
ไม่ใช่อันเมื่อกี้มันตี
skill
ขอ25ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่
เราให้30,000
เลเดอร์ไม่ใช่มัน
ผ่านแล้ว
ต้องทิ้งก่อนไหม
อันนี้แค่ขอ30,000 เป็น
ทิ้งจั่วเลสได้จั่วอีกหนึ่งใช่ปะเนี่ยทิ้ง
โอ้ยปล่อยไปเถอะถ้ามึงคิดได้
โอ้ยดีนะเนี่ยที่มันไม่ได้เล่นเซเว่นสี่
อ่ะไป
มืออย่างริบเลยเว้ย
ผ่านเลย เข้า
ตายแล้วเนี่ยแก
โอ้โห
มาเลยแห่กูเลย
ปล่อย
ส่วนที่สูงชี้นะ
ใช่
ชี้ไว้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวเสียใช่ไหม
แล้วกูจะการ
ที่หนึ่ง
เด็ก
เจ็ด
7,000เหรียญ
ถ้าเอาขึ้นมือไม่ต้องทิ้งมือ
49วันกาดเข้าโซจั่วสอง
เฮ้ย ไม่ใช่ไปนั้น เข้า
เข้า
แกน่า
อุ้ยมาเร็วไป
ผลต้องน้อยนี่ผลต้องน้อยนี่ก็สบาย
เกโด
ยูไม่เวอร์
คือถ้าเคาน์เตอร์แล้วบล็อกได้ปะ
เฮ้ย
เอ้ยแล้วเติม
ไอ้
ซานเจโร
ต่อเติมให้เลยไอ้เหี้ย
ลู
ไม่ได้
แล้วก็ไปเทคที่
ไม่ได้อะ
เท่าไหร่ละ
บนเข้า
บล็อกเกอร์ต้องอยู่บนบอร์ด
49 เหรอ
ไม่ใช้
19 20,000
อีกไม่เอามาบวก
49
ไม่หมายถึง20,000แล้ว
พลัง
อีเวนต์ใช้ได้เรื่อย
20,000
อีเวนต์ใช้ได้เรื่อยใช่ปะ
49 20,000 20,000โหขอ30,000ไอ้5,000
ไม่เคาน์เตอร์
สองใบ
ผ่านแล้ว
เอ้ย 15,000สองใบ
ผ่านแล้ว
อ่ะผ่านแล้วจะได้ไม่ต้องการ
ๆพี่ฟิวโม
7,000อันนี้ตี7,000ป่ะเอ้ย 20,000
แน่มีคิด
ขอเพิ่มอีก
มันเป็นเมนบอกโลบอก
เมื่อกี้พี่ชายทำอะไรผมนะ
เปิดสาม
ไอ้ยะ
โลบอกอู้
ไปเอา
มาเลิกขำแล้วเลิกขำอะไรแบบนี้
ไม่ทิกเกอร์พี่จุกนะ
แล้วพลังก็หาย
ออสหนึ่ง
ใช่ใช่
เจ็ด
มุซาชิ เอ็นโคจิโร่
แถวหน้าบวกหมื่นตลอด turn
มาขึ้นสองใบเลยเหรอว่าบนมือมันเนี่ย
11,000 11,000อ่ะ11,000
มันไม่ได้อะไร
สองสาม
ฮิวทิกเกอร์
ไม่ได้บวกพลัง
ปล่อยไม่มีคีย์หรอก
เปิดสาม
22
โอ้ชิต
ไม่ได้
ตายฮะ
ไม่มีคีย์หรอกหรือว่าวัดใจ
อะไร
ตายฮะ
15 บวกหมื่น
เท่
7,000
35
11,000อ่ะ
ใช่35
เหี้ยขาดสาม
เชื่อพลังค้าง
เออ
ไม่มี
ขอสี่ประมาณ4,000 5,000
นะอันนี้เหมือนหนึ่งคอสามพัน
ปล่อยหรือเปล่า
อันไม่อ่ะ 11 11
ตี
ตัวที่กำลังให้
เอ็ด
ชนะสักทีหลังจากแพ้10 รอบ
ได้ปะ
มันเป็นเท่าไหร่นับดิ
หนึ่งสองสามสี่
มันจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนตอนที่เราแข่งไดแมนที่ร้านสักปีที่แล้ว
เป็นหมื่นปะ
3,000
อะแล้วก็แบบ
เอ้ย 11,000
บาคีใส่น้องน้องก็ยืนน้องก็นั่งปากเวอร์สาม
ไอ้เหี้ยขาดอีก 10,000
ขาดอีก 2,000อ่ะต้อง
damage
อัน
การ
ไดยูชา
นี้อะไร
11
อันนี้ก็บล็อก 11 ก็ต้องขออีก2,000เลย
เออไดยูชามันมีคีในตัวใช่ปะ
ไม่มี
ไม่ไดยูชาครั้งแรกไง
แปด แปด
มีคีย์ไปเลย
นี่คีในตัวเล่นฟอส
อ๋อมี
เข้าใจได้
สองสามคีเช็ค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 ใบหนึ่งสี่คี
แต่เราต้องปั๊มพลังด้วยนะ
ใช่
ชนะได้ไง
ไอ้เรื่องนี้อ่ะ
บิด
วะเราเล็ก
มิสเตอร์บินบิดเอาพลัง
ซอยเมื่อกี้ ซอยมา
เล่นไดยูชาดีกว่าเล่นง่ายไอตัวนี้มันต้อง
ใช้อะไรซีซัวเยอะไป
ไม่กดทิ้ง
ไอ้นั่นไงไอคอมมานเดอร์แวนตีเลส
อะไรล่ะคนมันไม่รู้เทค
แล้วก็จับอีกรอบหนึ่งแล้วก็
อ่าน
สู้ นาน
มันเป็นอีเวนต์เปิดด้งไว้เยอะดีดีสุด
ทำไมเกิด
เท่าไหร่
เป็นเด็กของที่เก่าเลย
เปิดด้งน้อยก็ตีใหญ่ดิ
26 36
ล้างแค้น
เปิดด้งน้อยก็ตี 7ตี8
การขยี้
เจอโดนกองทัพเจอมาซิกมา
ตีขึ้นไปตีใหญ่ขึ้นไป
สองล้านมั้ง
เวลาเล่นอีเวนต์ต้องเปิดด้งไว้เยอะ
เวลาเจอใบยูทีไรหัวใจวายทีเลย
ต้องเปิดดงมาเยอะ
ถ้ารู้ว่ามืออีเวนต์ดีเปิดด้งไว้เยอะ
เขาดูหน้า
ๆอ๋อ
ได้
ต้องใส่กำไลตีเลย
เวลาลงอะไรต้องเผื่อคิดด้งไว้ด้วยว่าถ้าสมมติด้งเปิดน้อยอ่ะ
จะ ได้บอกเอาตีได้ไง
คู่แข่งเขาจะตีใหญ่ใหญ่เข้าไป
สี่
เหลืออีกแล้ว
ได้
เติมตี
เดี๋ยวซุปเล่นแหละ
หืม
เล่นกับเพลงของมือน่ะลองเล่นดู
นานี้ ใครมันปรับกล้องวะเนี่ย
อ่ะสิแม่
อุตาเจอเปล่าอุตา
ว่าวันพี
จะตาย
อุตาเจอเปล่าอุตา อุกาอุกาเวอร์
เกาะ
พี่ฟิวไปเองกัน
สองใบนี้เนาะ
ได้ผมไหมครับ
ต้องหลบได้
ปั๊มโปรดค่าโซโลให้หน่อยได้ไหมครับ จะเอาตังค์ไปซื้อบัดดี้ บอก
300
จะซื้อบัดดี้
มา
ตุ่มต่ำ
เชื่อได้ตลอดละ
ไหนนายตอบว่าอะไร
เข้าน้ำอยู่ไม่ไหว
กลับมา ฉันก็ไม่รู้
8เนาะ
อ๋อ
พี่ฟิว
ฟิลไม่ตอบทำไมเป็นคนแบบนี้
ตอบ
ไปไหม
เอาไปขายในเว็บ
บารู้ไหม
ไปเดินได้ขาย
บารู้อะไรไหม
150นะ
ฟิลใส่เสื้อตัวเดิม ฟิลไม่สั่งเสื้อ
จบแล้วมันเต็มแล้ว
เอาอะไร
ไปผมไม่ได้แล้ว
อ่ะ
ชุดกัน
เอ้า
พูดเลย
อะไรอ่ะเสื้ออะไรจองโรงหนังหรือขายของ
ของ
ทำไมอ่ะแข่งเหรอแข่งอะไรอ่ะ ที่ไหน
ไอสัตว์มีคนเขียนชื่อทับกูอีกควย
บาส
บาส
ด้วยครับ
ไม่โมโหให้ไว
ใจเย็น
ขออย่า
บอกว่าใจเย็น
ถ้าพี่โมโหพี่ก็คง
พี่ดวนบนนะ
หลุดยาว
ชี้เจ็ดผมใช่ป่ะ
นาน จำชื่อลายไว้
ก็เดี๋ยวไปชูให้เขาดูไงว่าลงก่อน
เออ หล่อเท่
เต็ม
แล้วเราคนก็จะแบบหน้าแตก
เร็ว เร็ว
12 หนึ่งแดด
ก่อนนะ
เจอชิครุ
เริ่มก่อน
จอจน
เริ่มไม่รักเธอ
จอจุดหนึ่งสี่ห้า
ขอเริ่มก่อน
สี่ข้าง
จะได้โดนตีก่อน
ได้ฟอนหนึ่ง 7 28เนาะ
ใช่
นี้20 ได้ฟอนหนึ่ง30
อ่ะปิด อุ้ย
จ่ายหนึ่ง
กี่บาทอะถ้าญี่ปุ่นเขาขาย300
เปิดสอง
33เอ้ย 38
ราคาไทย 400
ก็ตีไม่เข้าทำไป30อันนี้737
300บัดดี้ไฟ
ให้จะกดเทคหนึ่ง
มาละ
ได้โดน
ใต้กล่อง
ได้สอง
ไม่ได้
เฮ้ยดีเจ้
จบเทิร์นคนนี้มี5ใบ
กราฟ 2,500
1 2 3 4 5จน
แต่ตอนแรกถามกายบอกว่ากายรอไหมถ้าไม่ไหวก็ขายให้คนอื่นได้กายบอกว่าไม่รีบใช้ตังค์
1 2 3 4 5 จน 1ผ่านเลย
ไม่กี่ใบ
โอ้วันนี้ขอเลยได้ไหม
ตอนนี้มี
ขอบคุณที่ให้เริ่มทีหลัง
1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวนะจำไม่ได้
แบรนด์ไหนครับ
แบรนด์เหรอ
2
ไม่แล้วแข่งอะไรที่ไหน
4
NAP
อ๋อ
6 8
คนที่เขียนชื่อทับนะ
10 11คือชื่อหนึ่ง
ร้านที่มีไหม
มันค่าแข่ง 50 บาทอะแล้ว promo มันประมาณ400-500อะ
โอ้ดีเหรอ หรือว่าต้องเอาโฟมมาขายไลฟ์
แต่ขี้เกียจจัดยามาโตะ
อุ้ยชานมไข่มุกเฮ้ยร้านอะไรพี่
อะไรน้ำแข็งน้ำแข็ง
อ๋อพี่ลงไปซื้อน้ำแข็งโอเค
อ๋อลงไปส่งของเลย
ยอมแพ้ซะ
อันนี้
จบจะได้สดใส
เจอสอง
แซนดอช้าเหลือเกินตัวสีขาวตัว
เฮ้ยจะสโลว์เพลงหน่อยขอโทษครับ
โอ้ยอยากได้เหลือเกินที่หนึ่งเนี่ย
แป๊บนึง
มึงก็ไปแข่งสิ
ลูฟี่ฟอยล์ของฉันเนี่ย
มึงก็เออไปแข่งสิ
แปดพันลี
เอ้ย
มาบอกกูทำไม
เร็วเร็ว
ลูฟี่นี่พี่ลูฟี่ promo อีกอะ
เจโดยูเบล
อะไรคือลูฟี่ขโมย
บิดเปิดไม่บิดเปิดสามเออ
ไอเนี่ย นึกว่าค่าแข่งมันจะ 100เขาลด50อาทิตย์เนี้ยแปลก
อื ม อะไร
แปดพันลี
มีคนเขียนชื่อทับผม
เอ้ยตีก่อน
ตั้งยังมันไม่เข้าโซนก่อนวะ
ตีไม่ได้นี่หว่าจบเลย
แปดพันลี
ไม่ได้เพราะเขาส่งมันต้องไม่เป็นห้าดิ
อยากไปทำกิจกรรมอะไร
มันบอกว่าเมื่อจบเทิร์นถ้าคุณมี 5ใบอ่ะ
ไม่แต่ว่า ถ้าใช่มันติดแล้วเทค
614
เทคไอเทคครบห้าใบอ่ะมันจบมันติดตั้งแต่จบ
หยอกหยอก
turn แล้วจาน
เฮ้ยในกลุ่มขายแม่งโคตรแพงไม่มีใครขายออกสักคนเลย
แล้วแต่ว่าแล้วเทคหลังอ่ะมันจะ standby รอใช้
ไม่อันนั้นมันธรรมดาธรรมดา
มันจะจั่วทีเดียวสามได้เลย
แกคิดอะไร
อันนี้ฟอยนี่
ก็นั่นไอใบเนี้ยพี่เหมือนกันไอใบที่เขาแจก
เธอต่อไปจะเป็นหนึ่งหมื่นลีด
add ไลน์พี่
แล้วไม่ลงตัวละครกัน
ในกลุ่มขายกัน 100 กว่าบาท
23
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ออกสักคนเลย
รับไปหน่อย
23
ไม่เพราะอันธรรมดาไม่ใช่เหรอ
33
ฟอยพี่เพราะในงาน
ตีสี่นะ
ในงานมีแบบเดียวพี่
ไม่แบบเดียวไม่
add ไลน์อะ
ห้า
พี่ได้ธรรมดามา
อันไหนนะพี่
ไอ้คอสติกนั่น
เนี่ยผมได้
เออคือปั๊ม ไอ
อันนี้
ผม
นี้
พี่เลียวให้ผมมาฟอยล์เลยพี่
สามสอง เจมาลงบน
ได้หนึ่งไหนหนึ่ง
ได้
มือหน้ามิด
ลงจัมมา
เรื่องเนี่ย
ใช่ แต่ยังไม่หา
โอน 250 แล้วก็จ่าย
มือสองได้มือหน้ามิด
ใช่
สด480 แต่เขา
เนี่ย
เปิดห้า
จ่ายเป็นแบงค์500หรือขอที่เช็ค
ปังไม่สน
ไม่บอกว่าผมลงเลยดู
เอ๊ะซ้าย ซ้าย
ใจของเอ๊ะเลสของดง
เรเดียม
แปลงร่าง
ฟิล์ม
จับมือ
เคาน์เตอร์บ้านหนึ่ง
พี่ม่วงกากา
ไม่มี skill อะไรเลย
หน้าหมื่นสามสาม
เบอร์สาม
ทิ้งมือด้วยจ้ะ
สองทิก
แรงแรงแค่พลัง
รู้แต่ในงานเปิดได้เกลือสามรอบเลยอะ
สามสามนะ
ใช่
ได้แหละ
ไอ้สุ่มไข่อะนึกว่าโอ้ถ้าได้เพย์แมทแล้วจะกรี๊ดเลยอะ
สุ่มไข่
หนึ่งได
ใบเดียวสอง
เออตอนไปเป็นคนได้ไอ้
ไม่สองไหน
เพย์แมท
10,000 ลีด
ผมได้ผมสุ่มไข่สามฟองผม
จริงเหรอ
เฮ้ยไม่เปิดนี่หว่า
ได้เกลือพี่
สองแล้ว
ใช่
สองได
กองเลย
จริงเหรอ
สองไหนได้แค่นี้
จริง
แล้วบ้าจี้กันเลยนะ
จริงเหรอ จริงครับ
สองทิก
พี่ฟิวกลับเร็วถ้าพี่ฟิว
การไปครับ
ไม่กลับเร็วผมขอปืนผมขอแผนที่พี่ฟิวไปสุ่มไข่ใบหนึ่งอาจจะได้ก็ได้
การไปครับ
ผ่านเทิร์นครับ
ได้
นี่
ได้แหละ
ดีสู้กันในแกเจแบบนี้
ได้สุ่มไงเผื่อจะได้แบบ playmat อะ
โอ้ย
โอ้พันเขาโคตรเยอะ 3,000
playmat เพย์แมท
5,000
playmat ละ playmat ล้นอะ
ไปพันหนึ่ง
playmat เอสหมัดโดนัทที่เหลือสต็อก
แก
มาครับ
อะ
ไม่เป็นไรจะชุบผ่าน ได้ลงสอง
ผมสู้แบบใหม่ จะยอมลงโป๊กเกอร์ใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าทำไม
มันคือศพมันอะ
กินอะไรเข้าไปอะขาวขาวแบบขาวอ่ะ
มีห้าล่ะลงไปหนึ่งเหรอ
ไปล่างเหรอใช่
ขาวโพลนอะ
ขาวเกินไป
บิด
ขาวบูบ้าบูบ้า
ขาวจะไม่ใช่คนได้
เบาๆ
โอ้
เทคใครเอ่ย
โนเพเหรอครับ
ซาชิ
จัดครับ
ก็ถึง
จัดนะ
อยู่ที่นั่นไม่ได้ลงหรอกเก็บไว้พื้น
เอ๊ะเดี๋ยวจานมันคอจากไอ้นี่ไม่เหรอมันเลือกจากบนบอร์ดไม่ใช่เหรอ
จะมีดอกนะ
ตอบไม่ได้อะ
แต่ จะไม่ได้บาจียัดลง
มันเลือกจากบนบอร์ดก่อนไม่ใช่เหรอจาน
ไม่มีบล็อกเกอร์
ได้
มันเลือก unit อะ
จากกองหรือ drop zone คุณเหรอ
ไม่
ไม่หมายถึงตอนขาเลือกอะ
ไอ้นี่ค้นหา ขาเลือกต้องขาเลือกจากบอร์ดขาแล้วก็ค่อยไปหาจากกองหรือ drop ก็ได้
อืม
อ่ะก็จากกองได้แค่ใบนี้
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้ก่อน
8,000
อาหา
มือเท่าไหร่ดีกว่า มือเท่าไหร่
หน้าตาเหมือนกันทุกบอร์ด
ไม่ตกทิกก็คือตายแค่นั้นเอง
8,000 ลีดรอบที่หนึ่ง 8,000 ลีดรอบที่สอง
สายอะไร
สายลึกนะ ตาม
ทำไมดงมันเหลือสองวะ อ๋อ เออนี่เห็นป่ะมันลงข้อไม่ได้
อยู่ตรงนี้
ผมต้องคำนวณดี
นี่ไม่ทันแน่
แต่ผมโดนเริ่มที่หลัง
เดินห้าโดนแน่โอ้ยฉี่ยังไม่มาได้
<laughs>
เท่าไหร่
ไม่ตลก
20 25มีชื่อเหมือน
ไม่ตลก ทำไมนิสัยแบบนี้ ฮะ
เจอเลย
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ เป็นคนแบบนี้เหรอ
จะเรียกภาษาชีได้หรือไม่ก็จะมือได้
ชอบลงสุดวีนนะ
พีจีทิ้งพีจี
วัน ทู ทรีโอ้โหโอ้โหให้รายการ2,000รีมือมาถึง2,000เกลียดจริงๆ
โย่เนี่ย
ถ้าจะพีจี
จะเปิดหน้าโรบอกยิ้มใส่ซะหน่อย
ผ่านเลยใช้ไปเนี่ย ผ่านแล้ว
เราทำอะไรอยู่นะ
เนื้อห้าไหน
รีมือเรา
7
ตี
อือหือ
ตีมันตีมัน
แค้นเหลือเกิน
17
เล่นแล้วพลังเยอะใช่ไหมมันขยับจะตก
ลงหนึ่ง
13
ชุบลูก
แล้วระวัง
แม่ชุบลูก
มันขยับไปจะตกเลย
ลง
ชื่อโดนรีมืออีกแล้ว
สอง
ไม่เหลือ
บล็อกเกอร์กูหายหมด
คืนดวงหนึ่ง
ขอสองใบ
คืน
ไม่เหลือ มันตีเลย
เจอ
12
อ๋อจริง
เอ้ย12 1ได้
ที่แค่ขายอุตะไปซื้อเลจู
17ขอ2ใบ
อืม
จะคีย์อยู่นี่
มือหมด มือหมด
จัดกัน
มันไม่ผิด